นี่ทุกคนดูนี่สิ นี่คือวันแรกที่เราเปิดเทอมใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่มันคือวันแรกที่เราเปิดเทอม นั่นก็จะเข้าห้องไหนก็เข้าไง ขึ้นด้านบนดีกว่าแล้วว้าวกระโดดไปเลย เย้ ไปในไหนห้องเรียน ห้องเรียน หกทับหนึ่ง เข้าไปเลยโอ้ยทำไมเราคานแบบนี้เนี่ย เจ็บ อ้า เฮ้ยนี่ไอ้หนูไปทำอะไรมาทำไมขาหัก ขึ้นอยู่ดีๆมันก็ขาหักเลย โอเคเดี๋ยวหมอจะฉีดยาให้หนูเองถ้าหนูขาหักอึกจิ้ม โอเคแค่นี้หมอก็จะไปแล้วนะ ขอบคุณ ค่ะ วู้ หาดู ขาดูหายเป็นปกติเลย เดี๋ยวให้ติปหนึ่งบาทไม่ใช่ไม่ใช่เอายี่สิบห้าสตางค์ไปอ้าวเอาไม่ให้ลุงแค่เนี้ยตายไปซะ ฝันไปเถอะ นี่เอาแค่นั้นก็ได้แล้ว โอ้ยลุงเจ็บแล้วขอโทษขอโทษอ่ะ เฮ้ยเอายี่สิบห้าสตางค์ก็ได้เว้ย เดี๋ยวลุงก็สลบเนี่ย โอ้ยไอ้หนูเป็นไรเนี่ยไม่คอหักอ้าวไอ้หนูตายแล้วนี่โอเคช่างมันให้มันตายไปเลย โอ้โรงเรียนนี้ไม่น่าอยู่เลยนะ คุณครูว่าครูออกไปทำงานอื่นดีกว่าอ้าวเฮ้ย มันเป็นฝันร้ายคุณจริงๆ โอ้ยแขนขาดแล้ว แต่เราต้องไปต่อเว้ยเราคานอยู่ เราต้อง เดินให้ได้ แต่ว่าเราขาหักโอ้โหแขนหัก เอาโต๊ะออกไป โอ้โห เอ้ยคุณครูมาจากไหนเนี่ยเอ้ยหมอเป็นไรเนี่ยช่วยหมอด้วยหมอโดนศพทับว้าวโอ้ยหมอเจ็บไปหมดเลยอะไรของพวกแกไอ้ อ้าวคุณครูล้มป่วยตายโอเคเดี๋ยวเราไปห้องเก็บของก่อนก็ได้ ไปพวกเรา ไปกันไป ตะลุยห้องเก็บของเดี๋ยวเราจะไปสงครามโลกกันในนั้น เฮ้ยเอาจริงดิ แต่คุณครูก็ตายแล้วนะทุกคน เอ้ยไปสิ โอ้ยทำไมเข้าแถวนานจังเลย ไก่โต๊ะมันบังอยู่นี่ไง อ้าวเฮือหมอเจ็บแล้ว อ้าวเพื่อน นายลุกขึ้นมาได้ไงอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ อยู่ดีๆเราก็ลุกขึ้นได้ เดี๋ยวพวกเราไปเข้าประตูห้องเรียนก่อนดีกว่านะ อ้าวเพื่อนเราหาย ไม่ใช่ว่าอีกนางนั่นมันตกลงไปใน Backroom เหรอ โอเค พวกเราไปที่นั่นกันเลย ดูที่ประตูโรงเรียนจะเปิดให้ไหมโอเค เปิดให้อยู่ โอ้โห เปิดเทอมวันแรกก็เถื่อนเลยนะเนี่ย พวกเรา ไปเลย ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวก็จะมีข่าวออกทีวีว่าอีนางนั่นมัน ตายแล้ว มันตกลงไปใน Backroom แล้วไม่มีใครรู้หรอก เดี๋ยวเอากระเป๋านักเรียนหนังสือโอเคแล้วพวกเราเอ้ย นี่เราขี้เกียจเก็บขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ลืมตั้งหนึ่งปีที่แล้ว แล้วที่นี่ก็คือห้องใหม่ของพวกเราใช่ไหมเนี่ย พวกเรามาปาร์ตี้กันเร็ว เอ้ย หมอ หมอไม่ให้เข้าไป ทำไมหมอไม่ให้ผมเข้าไป พวกผมจะไป ก็กูแค่นั้นก็ได้แล้วไง แค่หนึ่งคนนี้นะหมอ แต่ว่ามันจะมีคุณครูคนเดียวไม่ได้นะ ไม่หมอผมจะเข้าไป ออกไป เอ้ย เอ้ยไอ้หนูเป็นไร เดี๋ยวหมอค้นกระเป๋าเอายาออกมาให้ โอเคขอบคุณนะครับหมอ ผมหายดีขึ้นเลย แต่ว่าหมอไม่ให้ผมเข้าไปนะสิ เอาก็ก็มันดื้อแล้วไงแค่สองสามคนก็ดื้อแล้ว ไม่ผมจะเข้าไป ทำไมต้องให้เข้าไป ถ้าเรากันอยู่นั่น นี่ ฆ่าหมอตายเลยเป็นไง เอ้ยเมลอนนายจะเถียงกันไปเออไม่ได้นะ แล้วกลุ่มเรามีผู้หญิงแค่คนเดียวด้วย ต้องรีบไปแล้วแหละ โอ้โห เราเป็นหวัดด้วยหมอก็ตายอีก แต่ว่าเราอาจจะค้นกระเป๋าหมอ แล้วก็หยิบยาหมอออกมาได้นะ เมื่อกี้ใครมาลาก เราเองนะเป็นคนลาก ทำไมเราลาก เอ้า แล้วอยู่ดีๆกางเกงหมอก็หายไปไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวค้นกระเป๋าหมอมาก่อน เออ ค้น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  เออ นี่ไงเจอยาแล้ว โอ้โห แล้วมันไปโผล่ตรงนั้นของหมออีก โอเค เอา เอาออกมา เอาออกมา อืม โอเค แล้วก็หายดีแล้ว อย่าเหอะ ไม่อยากตกลงไปใน Backroom เหมือนไอ้ผู้หญิงคนนั้น มันหายไปแล้วเฮีย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้ตู้ไอ้จี้ไอ้เฮือ เฮ้ย ไอ้ปักคอน อะไรเหรอเพื่อน มีอะไรเหรอ ท้าต่อยกับเราไหมล่ะ เฮ้ยแล้วมันนายไปทำอะไรทำไมเหลือแขนแค่ข้างเดียวอ่ะเพื่อน ฉันไปต่อยหมอตายมา เฮ้ย นี่นายเถื่อนจริงๆนะ คุณครูก็จะไล่นายออกสิ ถ้านายไปต่อยใครคนใดคนหนึ่งตายอ่ะ แต่อีนางนั่นมันก็ตกลงไปใน Backroom แล้ว ไอ้คนหมอ ไอ้คุณหมอก็โดนฉันตบตายแล้ว ไอ้คุณครูมันก็ตกลงมาตาย เฮ้ย อย่างนี้นายต้องตายด้วยสิ เฮ้ย แล้วนายบอกว่ามันผิดกฎระเบียบโรงเรียนนะ ไม่ผิดหรอก แกจะไม่ได้เหรอ ออกไป ไอ้ยเฮ้ยเมลอนนายเป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไร บางคนมันเป็นไรอ่ะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เมลอนตกลงไปใน Backroom คนที่สองแล้วเฮ้ยไอ้ปักคอนนายทำให้เพื่อนฉันตกลงไปใน Backroom เฮ้ยอย่านะผมกินนายเป็นนักมวยเลยไม่ใช่เหรอ ใช่ ฉันเป็นนักมวยอันดับหนึ่ง ย่า อ้า โอ้ยเอาเฮือ โอ้ย โอ้ยเจ็บไปหมดเลย เฮ้ยอย่างนี้ฉันต้องแก้แค้น ย่า เอ้ย นายพุ่งใส่ฉันเลยเหรอเนี่ย อย่านะ นี่มันเพิ่งเจ็ดโมงเช้าเองเออ ตายไปซะ ไอ้โง่เง่า โหเพราะเราว่าเราไม่เข้าห้องเรียนดีกว่าไหมเนี่ย มันใช่ห้องเรียนเหรอเพื่อน มันเป็นห้องเก็บของนะเว้ย เดี๋ยวเธอมานี่ก่อน เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า อะไรเหรอ ไอ้ต้องตกไปใน Backroom อีกคนนึง ไม่เอาอ้า โอเค มันตกลงไปใน Backroom แล้ว แต่ว่าฉันจะตายเลยสิ ไม่ อ้าว ดีแล้วรอดอยู่ โอเค ขึ้นไปสำรวจด้านบนก็ได้ ขึ้นไปดูดีกว่า ไม่น่าขึ้นไปสำรวจเลยเรา โอ้โหแล้วว่าเรากลับบ้านดีกว่าไหมเนี่ยทำไมแต่ละคนมันมันมันดูแบบไม่น่าดูเลยอะ ไอ้พัมกินก็แขนขาดแบ็คคอนก็ตายอีนางนั่นก็ตกลงไปใน backroom อีกคนนึงก็ตกลงไปใน backroom โอ้โหแล้วแอปเปิลก็ตายอีกคุณครูก็ตายหมอก็ตายแต่ละคน จะอยู่แล้วเฟ้ย แต่ว่า เมลอนพวกเราต้องอยู่นะ เพราะว่าฉันก็เป็นคนจนเหมือนกัน แล้วนายมาเรียนได้ไงล่ะ ฉันเพิ่งรู้ว่าค่าเทอมโรงเรียนนี้แค่ยี่สิบบาท ฮะ จริงดิพัมกินค่าเทอมโรงเรียนนี้ยี่สิบบาท เดี๋ยวฉันเอาใบสมัครฉันให้ดูนะ แพม เมลอน เดี๋ยวฉันโยนไปให้นาย โอเคขอบคุณนะแต่ว่า ไหนขอดูหน่อยสิ อืมอ่านแบบละเอียดละเอียด จริงด้วย นายต้องจ่ายแค่ยี่สิบบาทเองแต่ว่าทำไมเราต้องจ่ายเป็นค่าเทอมหนึ่งแสนบาทเลยล่ะ ก็นายเป็นคนรวยไง นายเป็นคนจนก็ต้องจ่ายยี่สิบบาทใช่ไหมล่ะ ใช่ แล้วนายไปเก็บเงินยี่สิบบาทมาจากไหน ข้างทาง ฮะ จริงดินายไปเก็บมาจากข้างทาง มีคนทำตก โอเคโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้ว แล้วใครทำตกอ่ะ นายไง ฮะ ฉันนี่นะ ทำตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็เอามาจ่ายค่าเทอมสิ แล้วฉันเอายี่สิบบาทไปทำอะไรอ่ะ นายไม่ได้เอาไปทำอะไรฉันเห็นมีฉันเห็นมีสี่สิบบาทฉันก็เลยแอบขโมยเก็บมา ฉันฉันนั่งข้างทางอยู่กับพ่อฉันอ่ะแล้วทีนี้ฉันก็เห็นนายเดินผ่านมาแล้วก็เงินสี่สิบบาทมันตก แล้วทำไมนายไม่เอามาให้ฉันแล้วนายบอกว่ามันจ่ายค่าเทอมแค่ยี่สิบบาท อีกยี่สิบบาทฉันเอาไปให้พ่อแล้วก็อีกยี่สิบบาทฉันเอาไปจ่ายค่าเทอม ไหนค้นกระเป๋าสิเดี๋ยววางใบสมัครให้พัมกินก่อน ขอบคุณนะ คุณคุณคุณ อ้าวเหลือยี่สิบห้าสตางค์ พัมกิน แล้วทำไมนายเห็นนายไม่เอามาให้ฉัน ก็ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม นายรู้ไหมว่าชีวิตฉันมันเศร้าขนาดไหน ยังไง แต่ก่อนฉันรวยแต่ว่าปัจจุบันนี้ฉันจนแต่ก่อนอะฉันโดนแม่ตีตูดทุกวัน ทำไมอะ นายก็ดูรูปภาพสิ โอเคฉันรู้แล้ว มันคืออะไร อะไร ฉันเล่นเกมดึก ฉันเล่นเกมถึงตีหนึ่ง ฮะ โอ้ยไม่ได้แล้วพัมกินนิสัยแบบนี้เราต้องแก้นะ เฮ้ยเพื่อนมันคืออะไร หนีแล้วพวกเรานิวเคลียร์มันจะระเบิด อะ ไม่นะอ้า ไม่นะชีวิตเศร้าๆของฉัน พ่อผมขอบคุณนะครับ